คนดูไม่ลดเลยพี่ปอน
อืม ไม่เดี๋ยวพาไปไปดูน้องชัด
เดี๋ยวเราต้องไปหาน้อง นี่เต้าอ้วนเก่งมาก
ๆเต้าอ้วนผู้ยิงสองประตู มาแล้วครับรถขบวนรถไฟบ๊อบมาแล้วครับ
ถ้าถ้าส่งรถไฟให้แอดมินร้องร้องไม่เป็นเหมือนน้องเตนะคะ ชนะแบบขาดมากเลย น้องแตงมาแล้ว คุณเจ้าจิ๋ว
น้องปอผ่านมายิ้มหน่อยครับ
เปิดกระปิด อันนี้มีอีกทีมเหรอเขามีเตะต่อเหรอ เขามีแข่งอีกเหรอ
น้องแตงกิ้วถ่ายรูปกับน้องหน่อยค่ะ มายูโรเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่แตงกิ้วเร็ว พี่น้องแตงกิ้วขอถ่ายรูปกับน้อง
ถ่ายรูปหน่อยลูก เดี๋ยวถ่ายกับ
แม่ถ่ายบ้าง
แตงแม่ถ่ายด้วยลูก
สองนิ้วสองนิ้ว
เดี๋ยวแม่
ทุกคนแคบแคบน้องแตงกิ้ว
แตงแตงถ่ายกับแม่หน่อยลูกเดี๋ยวแม่ต้องใช้เหมยตูนะลูก
โอ้โหฝ่าแม่จะเข้าแอป
อ่าให้ให้โอกาส
คือแม่ปอนยังต้องรอคิวนะคะแม่ปอนก็ต้องรอคิว ขนาดแม่ปอนยังต้องรอคิวถ่ายรูปลูกชายนะคะ
ไม่แล้วเสียเวลาใช้เหมยตูด้วยกว่าจะเปิดได้ พี่ป๊อกหนูได้รูปกับผู้ชาย
เข้าแถว เข้าแถวได้แล้ว
ไม่ถ้าถ้าใครถ่ายกับแม่ปอนนี่จะเนียนมากเพราะว่าโหลดหมวยเอ้ยอะไรนะเหมยตู
หมวยหมวยแม่พูดดีๆแม่แม่อย่าหลุดนะแม่พูดดีๆนะ
เหมยตูมาโดยเฉพาะ
เหมยนะคะทุกคนเหมยนะคะทุกคนฟังดีๆนะ
เกือบแล้วไงเกือบแล้วไงเกือบปิว
เต้อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นน่ะ น่าจะเข้าไปข้างในได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนซาซาค่อยเข้า
พ่ออยู่ไหน
ไปหรือเราจะจะลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในค่อยค่อยถ่ายใหม่
เดี๋ยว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 แม่ปอนขอลงไลฟ์ก่อนนะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์มาเลยค่ะ
อาจารย์มีผ้าพันคอหรือยังมีแล้วแหละไม่พลาดหรอก
ไม่มีแล้วใครก็จะไปให้
อ่าให้อาจารย์แจกเอฟ
เออมีแล้ว ดู
ซี
ดู
ให้อาจารย์แจก เอฟ ซี
ดูแม่ปอนให้
ให้อาจารย์แจก เอฟ ซี ตัวน้อย
ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูป ไอ้บัวหันมา
อ้าว
อาจารย์น่ารัก อ่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราบุยบุยกันก่อนหรือจะไปเลย
ไม่ หรือว่าหรือว่าจะพาเข้าไปในห้องเลย
ไป
อ่า
ไปเลยปะ
อันนี้พี่ผู้หญิงครับพี่
ไปเดี๋ยวไปในห้องกันไปหา